เจ้า Mitsubishi Xforce Ultimate X สีแดงนะฮะ นี่แล้วลูกค้าเป็นผู้หญิง2คนด้วยอะซื้อกับเซลล์ไม่เคยเห็นหน้าเจอกันในออนไลน์ มาจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดลำปาง
มาจากลำปาง ผู้หญิง2คน แล้วก็คือเดี๋ยวขับกลับลำปางเลย
ค่ะ
โอ้โห แล้วทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถที่นี่นะฮะ
มีส่วนลด
เดือดกว่าในงานมอเตอร์เอ็กซ์โปอีก เชื่อปะเนี่ย เชื่อดิ โอ้โห ใจอย่างถึง เปิดได้เลยนะเนี่ย สวัสดีแฟนเพจมิตซูบิชิทุกท่านนะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับแรงทุกโปร by โจ้มิตซู วันนี้เรามีส่งมอบรถใหม่ 1 คัน เคสนี้พิเศษมากเพราะลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดลำปางนะ เพื่อมาซื้อรถที่กรุงเทพ อะไรทำให้ลูกค้าตัดสินใจเดินทางมาไกลขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปชมกัน รถที่เราจะส่งมอบในเช้านี้คือเจ้า Mitsubishi Xforce Ultimate X สีแดงนะฮะ นี่ ต้องบอกว่าโปรโมชั่นตอนนี้เดือดมากนะ เดือดกว่าในงาน Motor Expo อีก พอลูกค้ารับส่วนลดไปถึง 80,000 บาทนะ 80,000 บาทนะ แล้วก็ได้ดอกเบี้ย 0% นานถึง 5 ปีด้วย เจ้าตัว Ultimate X จะเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะฮะ จะมีตัวโลโก้ของ Xforce ติดมากับตัวรถนะฮะ ด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์เตือนการชนด้านหน้าตรงนะฮะ แล้วก็จะมีระบบ Adaptive Cruise Control ขึ้นมาให้ด้วย จนกว่ารถจะจอดหยุดนิ่งเลยนะฮะ ต้องบอกว่าระบบความปลอดภัยอันนี้ถือว่าดีมากนะฮะ ถัดมาที่ด้านข้างนะ ล้อจะมาเป็นล้อขอบ 18 นะฮะ ยางจะเป็น Bridgestone นะฮะ อันนี้มาจากโรงงานเลย แล้วก็กระจกจะเป็นสีดำเงาอย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวท็อปเนี่ยจะเป็นหลังคาดำทั้งหมดนะฮะด้านข้างของเจ้าตัว Ultimate X จะมีตัว scuff plate แบบมีไฟติดมาด้วยนะ ภายในจะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วหน้าจอสามารถเชื่อม Apple CarPlay Android Auto ได้นะฮะ แล้วก็มีระบบ 7 Drive Mode นะฮะ ปรับเพื่อใช้ตามสภาพถนนจริงของลูกค้าได้เลยนะฮะ เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าด้านหน้าแล้วนะฮะ ด้านหน้านะฮะไม่ใช่คู่หน้า ห้องโดยสารด้านหลังจะต้องบอกว่ากว้างขวางแล้วก็นั่งสบายด้วยนะฮะ อยากได้ปะ วันนี้ไม่มีมุกตลกเล่นเลยอะเจลำปางไม่หนาวเท่าลำพัง
เฮ้ย มันไม่หาพวกมึงก็รีบมาเถอะพวกมึงเบามากเลยอะ
ด้านท้ายจะเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะฮะ นี่สามารถเปิดด้วยมือหรือใช้ kick sensor ที่เท้าก็ได้นะฮะ นี่ถ้ากูเตะไปแล้วไม่ติดนี่คือฮาเลยนะ เดี๋ยวล็อกรถก่อนเตะ kick sensor ฟึบ เฮ้ยติดว่ะไงเมื่อก่อนนะเขาจะบอกมิตซูนะโอ้โหเตะยากเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยคือง่ายแล้วครับ ด้านหลังจะมีกล้องถอยมาให้ด้วยนะแต่ว่าเจ้า Xforce คันนี้มันจะมีระบบ Bird Eye View ก็คือจะเป็นกล้อง 360 องศานะฮะแล้วจะบอกว่ากล้องชัดมากชัดตาแตก HD Full HD 4K อันตรายทรายแมวแต่เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันว่ารู้สึกยังไงหลังเห็นรถแล้วทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถที่นี่นะฮะแล้วลูกค้าเป็นผู้หญิง2คนด้วยอะเจ น่ารักอะ ซื้อกับเซลล์ไม่เคยเห็นหน้าเจอกันในออนไลน์มาจากลำปางมาซื้อรถกรุงเทพโอ้โหใจอย่างถึงดาวเยอะด้วย พอ เดินแป๊บนึง ไปยัง เรียบร้อยครับไปไม่บอก อยู่ไหนอะ อะไรครับเดี๋ยวยืนที่รถเลยครับเดี๋ยวโจ้เดินไปหา ไปยัง และตอนนี้เราอยู่กับลูกค้าแล้วนะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้าว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถที่นี่แล้วหลังเห็นรถรู้สึกยังไงบ้างนะฮะพี่ใบเตยสวัสดีครับสวัสดีครั
เสนอหน้าเดี๋ยว สวัสดีค่ะ
บเป็นไงบ้างครับเห็นรถ
สีสวยสีแจ่ม
สีสวยเอ้าเดินกัน
เอ้า
ท่าละ สีสวยทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถที่กรุงเทพครับ
เพราะว่าโปรโมชั่นดี
โปรโมชั่น
ลดกว่าลดเยอะกว่าต่างจังหวัด
โอ
ก็เลยมาถึงนี่
้ยรถเยอะกว่ามาจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดลำปาง
มาจากลำปาง
ค่ะ
มาจากลำปางซื้อรถกรุงเทพ
ค่ะ ใช่
มากันสองคน
ใช่
ผู้หญิงสองคนแล้วก็คือเดี๋ยวขับกลับลำปางเลย
ค่ะ
ได้รับโปรโมชั่นอะไรไปบ้างครับบอกท่านผู้ชมหน่อยครับพี่
มีส่วนลด80,000แล้วก็
โห80,000เลยเหรอเยอะกว่ามอเตอร์เอ็กโปแล้วนะแล้วอะไรครับดอกเบี้ย
ใช่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะศูนย์จุด
ดอกเบี้ยศูนย์
ใช่
เชื่อปะเนี่ย เชื่อปะเชื่อดิต้องเชื่อแล้ว
ซื้ออะไรซื้อแล้วเนี่ย
ซื้อแล้วปัจจุบันทำงานอะไรครับเดี๋ยวถามนิดนึง
ซื้อแล้ว ทำงานบริษัทเอกชน
ทำงานบริษัทขั้นตอนการจ่ายไฟแนนซ์ยากไหม
ไม่ยากแป๊บเดียวผ่านง่ายมาก
ไม่ยากอันนี้คืออยู่ลำปางโดยกำเนิดเลยป่ะครับ
ไม่ค่ะ
อยู่
อยู่ใต้ค่ะอยู่กระบี่แต่ว่ามาทำงานลำปาง
กระบี่ อยู่กระบี่ไปทำงานลำปาง
ใช่
โอเคอยู่ใต้สุดไปทำงานเหนือสุดแล้วก็ซื้อรถ กลาง
ใช่
ภาคกลางโอเคเยี่ยมเลยก็วันนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวโจ้อวยพรเลยแล้วกันนะครับขอให้รถคันนี้นำโชคลาภเข้าสู่ครอบครัวนะแล้วก็ขนแต่เงินแต่ทองเข้าบ้านนะแล้วก็ขอให้ทำงานได้ทำงานใกล้บ้านด้วย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวใกล้ได้ข่าวว่าเดี๋ยวใกล้จะย้ายกลับมาใต้แล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค <laughs> ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อีกนิดนึงสมมติคะแนนเต็มร้อย
ให้ร้อยเลย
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 มองกล้องอ่ะพี่มองกล้อง
ให้ร้อยเลย
อ่ะและท่านใดยังไม่ปิดคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยกับแรงทุกโปร by โจ้มิตซูนะฮะไป